คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับมันยังไงบ้างครับแหมสมกับเป็นเดือนกรกฎาคมจริงๆ KTV เราก็มีของขวัญมาฝากเช่นเดิมนะครับเมื่อวานนี้เป็นไงครับของขวัญชิ้นโตที่ KTV ไปฝากไว้ นะเงียบไปสองวันใช่ไหมครับมาเลยนะเมื่อวานนี้มาเลยไงล่ะครับปังๆสวยๆนะเมื่อวานนี้ เก้าสามหนึ่งเก้าเก้า ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย เก้าสามหนึ่ง เก้าเก้า เก้าเก้านี่เลขเบิ้ลนะเมื่อวานเลขเบิ้ลออกเยอะมากขอบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศในประเทศนะ มีแต่เบิ้ลทั้งนั้นต่างประเทศนี่มีทุกประเทศนะเบิ้ลน่ะ ไล่ตั้งแต่เยอรมันรัสเซีย นะ ดาวโจนส์นะ โอ้โห เบิ้ลทั้งนั้นนะครับ แล้วก็อังกฤษนะ นี่ฮานอยธรรมดาก็เบิ้ลเก้าเก้า เก้าเก้า ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเมื่อวานนี้ เก้าสามหนึ่งเก้าเก้า เราเอาของขวัญมาฝากกรกฎาคมเข้าทั้งเดือนจริงๆเห็นเงียบไปสองวัน แผงฤทธิ์จนได้นะ แผงฤทธิ์จนได้สูตรของเราเนี่ยบินกระทบชนร้อยสูตรกับเลขวิ่งเนี่ย เออ สงสัยตัวนี้จะเข้าท่าเข้าทางแล้วนะเลขวิ่งนี่สองดาวแล้วนี่ นะเรามาดูสามเก้าหนึ่ง เราวิ่งหกหนึ่งใช่ไหม เลขหนึ่ง เข้ามาในตำแหน่งหน่วยบน สาม เก้าสามหนึ่งตรงตรงเป๊ะเลยนี่เกิดอะไรขึ้นนี่ไง เก้าสามหนึ่ง สามหนึ่งเลขตัววง นะเก้าสามหนึ่งครบสูตรเลยสามตัวบน เรียบร้อยครับแตกเรียบร้อยเลย นะ ถูกต้องผลลัพธ์จากการคำนวณเราถูกต้องตรวจสอบเรียบร้อยสำเนาถูกต้องเก้าสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง วิ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งเก้า เก้าสามหนึ่งครบสามตัวบนเรียบร้อยครับ นี่อ๋อจนได้เลยนะครับจนได้เลย สวยงามมากครับยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นวันที่ดีงามอีกวันหนึ่ง ไม่เท่าไหร่นะครับพอบทจะเข้ามาเข้าอย่างนี้นะครับเลขบนเข้าใช่ไหมเลขล่างโอ้เก้าเก้าเป็นไปได้ยากมาดูนี่ครับ ทีนี้ก็สามเก้าหนึ่งเนี่ยยิ่งตรงๆเลยเนี่ยสามเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสามเนี่ย วิ่งเก้าเก้าเก้านี่แหละครับ เก้าสามหนึ่ง เก้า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 นี่แหละครับเข้ามาตำแหน่งสองตัวล่างสองตัวล่างครับยี่สิบเจ็ดเข้าทั้งสามตัวบนสองตัวล่าง เป็นไงบ้างครับของขวัญในวันหยุดยาวของเรา ก็มีอะไรดีๆนี่เอง มันก็สอดคล้องกันนะครับ ถ้าตัวนี้เข้ามันก็สอดคล้องกันว่า เรามีสูตรคำนวณมือสูตรหนึ่งใช่ไหม สูตรต่อเนื่อง เออ อ้าวนี่สูตรนี้ก็ต้องต่อเนื่องต่อไป มันเก้าสามหนึ่งเนาะยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองดาวถูกไหม เก้า สามหนึ่งเก้าเก้า เลขหนึ่งครับเข้ามาในตำแหน่งหน่วยบน จะเดินหน้าต่อเนื่องไปสูตรนี้แล้วก็จะ มาลงไปกระทบชนร้อยสูตรแล้วกันเนาะ เอาอย่างนั้นดีกว่า เอาเราเริ่มต้นเลยเนาะอย่างนั้นวันนี้เราจะมาดูกัน ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะก่อนอื่นตรงนี้ก็ต้องสามดาวถูกไหม สามดาว อันนี้สองดาว ตัวนี้สองดาวแหมกว่าจะได้ไต่เต้ามาสองดาวแต่ละดาวเนาะ เอา เอาตัวไหนก่อนเอาสองตัวล่างก่อนแล้วกันเนาะง่ายๆก่อนเอาตัวง่ายๆก่อน สองตัวล่างเอาแนวเดียวเอาวินกระทบชนร้อยสูตรอาจารย์คำนวณให้เรียบร้อยแล้ว ลงคอมพิวเตอร์เรียบร้อยวินกระทบชนร้อยสูตร อ่าเดี๋ยวดูคร่าวๆก็ได้ กระทบชนร้อยสูตรนะ เด่นสิบหน่วยล่างนะเด่นสิบหน่วยล่าง ปั๊บมานี่เป็นยังไงบ้างดิ ห้าเจ็ดแปดสี่สามหนึ่งสอง ห้าเจ็ดแปดสี่สามหนึ่งของเลขห้านี้แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนาะเลขเจ็ดนี้เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเจ็ดขึ้นต้นนะวิ่งห้าเจ็ด ไปนะ คราวนี้เรามาดูเปลี่ยนตัวใหม่ปึ๊บมาเป็นเด่นทุกหน่วยทุกหลัก เด่นทุกหลักว่ายังไงแปดสามสี่เจ็ดศูนย์หกสอง แปดสามสี่เจ็ดศูนย์หกสองนะเรียบร้อยนี่ตามนี้แหละอาจารย์ทำเรียบร้อยแล้ว ตามเนี้ยทำเรียบร้อยแล้วมาดูสองตัวล่างก่อนครับ ห้าเจ็ดแปดสี่สามหนึ่งสองอ่ะห้าเจ็ดแปดสี่สามหนึ่งสอง เห็นเบิ้ลแล้วกลัวเลยนะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสี่ ห้าสาม ห้าหนึ่งห้าสอง เจ็ดแปดเจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง กันไว้ที่แปดสี่ แปดสามแล้วก็สี่สามครับ ส่วนเราจะเน้นตัวไหนใช่ไหมครับเราก็เน้นไปที่ห้าเจ็ดครับ ห้าสาม เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง แปดสี่โอเคครับไอ้นี้ชุดเลขล่างอย่าลืมนะครับสองดาว เดี๋ยวไปดูเลขบนกัน ชุดเลขบน เรามาเริ่มที่นี้เอาสูตรนี้ก่อน สูตรวิ่งบนเนี่ยเราใช้หลักสิบบวกหนึ่งบวกห้าเนาะ เมื่อวานนี้นี่สูตรต่อเนื่องนะสูตรนี้นี่ เข้ามาเนี่ยหนึ่งหกนี่หนึ่งห้าสี่นี่หนึ่งเข้าร้อยบน เมื่อวานนี้ คำนวณได้หกหนึ่งอีกเหมือนเดิมนะออกเก้าสามหนึ่งหนึ่งเข้าหน่วยบน ใช้อะไรใช้หลักสิบบวกหนึ่งกับห้าคงที่สูตรนี้นะหลักสิบบวกหนึ่งกับห้าคงที่นะ เพราะฉะนั้นเราจะต่อเนื่องนะเมื่อวานนี้หลักสิบนี่คือเลขศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หกหนึ่งกับหก ออกอะไรหนึ่งห้าสี่หนึ่งเข้าร้อยบนต่อมาหลักสิบคือเลขห้าบวกหนึ่งได้เลขหก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หกกับหนึ่งออกอะไรเก้าสามหนึ่ง หนึ่งเข้าหน่วยบนนี่สถิติเขาเจ็ดก็เป็นแปดงวด แปดงวดนะ โอ้ขอโทษครับไม่ใช่สิครับเจ็ดแล้วเป็นแปดงวด แปดตอนนี้เป็นเก้างวดนะสถิติเก้างวด สามดาว นะเก้างวดสามดาวแล้วนะใช้หลักสิบคือเลขสามนี่แหละ ไปบวกหนึ่งกับห้าคงที่ เราจะได้เป็นเลขอะไร สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า สี่กับเก้ารอผล วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมหกสาม วิ่งบน สูตรต่อเนื่อง เอาตามนี้แหละครับ เราเขียนสี่กับเก้าไว้ก่อนแล้วกันเอาตัวนี้เป็นหลัก วิ่งบน เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเอาสี่กับเก้าเป็นหลักนะ นี่สามดาว สี่กับเก้าเป็นหลักแต่บินกระทบจนร้อยสูตรเราไม่ได้เป็นเลขอะไรเดี๋ยวไปดูก่อนครับเมื่อกี้นี้เราจำได้ไหม เก้ามันไม่เก้าหลุดโผนะ แปดสามสี่เจ็ดศูนย์หกสอง แปดสามสี่ เจ็ดศูนย์หกสอง เก้าหลุดโผนะ เก้าหลุดโผ เพราะฉะนั้นแต่เราจะต้องเราจะเป็นจะต้องเอาเก้าเข้าเพราะฉะนั้นอาจารย์จะตัดสองออก เอาเก้าเข้ามา ก็จะได้เรียงกันไปตรงนี้แหละครับสี่เก้า แปดสามเจ็ด ศูนย์หก เรียบเรียงใหม่ จัดเป็นชุดเราก็จะได้เป็นสี่สี่ เก้าเก้า สี่เก้า สี่แปด สี่สาม สี่เจ็ด สี่ศูนย์แล้วก็สี่หก เก้าแปด เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก ส่วนตัวกันเราก็จะเป็นแปดสามเจ็ดครับ จะเป็นชุดก็เป็นสี่เก้าสาม สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าศูนย์ เก้าแปดสาม เก้าแปดเจ็ด ขอโทษครับ เอาอันนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร แล้วก็แปดสามเจ็ด อ๋อเก้าสี่เก้าแปดนี่ครับสี่เก้าแปด สี่เก้าสาม สี่เก้าศูนย์ไม่เป็นไรครับ สี่เก้าแปด สี่เก้าสาม สี่เก้าศูนย์โอเคครับเรียบร้อยครับ ตามนี้อ้าว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย